สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อนี้นะครับผมพาพี่พาน้องนะครับมาตามหาผู้ใช้จุลินทรีย์ดับกลิ่น Micro-Blaze ครับพ่อแม่พี่น้องครับ Micro-Blaze ครับมื่อนี้มาขอกน้องเทนะครับซึ่งเป็นเป็นผู้ใส่จุลินทรีย์ดับกลิ่น Micro-Blaze อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามนำกันนะครับว่าอ่าเพิ่นใส่แล้วเป็นจังไดแน่นะครับเป็นผลตอบรับนะครับว่าอ่าดีนะครับคือหลายๆขอกที่เป็นใส่บอนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องเทนำกันครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับน้องเทครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้พา พ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยมน้องเทอีกเทื่อนึงนะครับ เป็นจังไดครับน้องเทอาชีพการเลี้ยงวัวของน้องเทไหม
อาชีพ
เฮ็ดมาโดนหรือยัง
ครับได้ปีกว่าๆแล้วครับ
ได้ปีกว่าๆแล้วว้างัวมีแต่งามๆเนาะ
ครับผม
นะครับงัวมีแต่งามๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือ งัวของน้องเทครับพ่อแม่พี่น้องครับสิพัฒนาไปแนวใดกับอาชีพการเลี้ยงงัวเนี่ย
ก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆครับให้มันพู้นล่ะเป็นลูกผสมบราห์มันเป็นเลือดร้อยไปพู้นล่ะครับ
อ๋ออนาคตข้างหน้าว่างไว้เลื่อนลอย
ครับผม
เริ่มจังไหนเริ่มจากแม่บอกไปจังไหนนี่ใส่ทุนหลายบ่
ทุนก็ก็หลายอยู่ครับ ซื้อซื้อมานี่ก็เป็นเป็นช่วงที่งัวมันค่อนข้างราคาสูงอยู่นะ
อ๋อเป็นว่าราคาแพงช่วงนั้น
ครับผม
นะครับบัดนี้เป็นจังไหนมาออกแม่แพร่ลูกน้ำเฮา
ก็มาออกแม่แพร่ลูกกำลังได้สามลูกแล้วครับมาออกลูกอยู่นี่กำลังได้สาม
หลายบ่ อ๋อได้สามลูกแล้วได้สามตัวแล้วภายในปีเดียวนี่ล่ะ
ครับ ได้สามโตแล้วครับ
อ๋อแม่เพิ่นเป็นจังไดนะช่วงนี้ท้องบ่
ก็มีแม่ท้องอยู่สองครับ
มีแม่ท้องอยู่สอง
ครับแม่ที่สามนี่ก็จักท้องบ่ท้อง
อ๋อก็รอรอรุ่นอยู่เนาะ
ครับผม
รอรุ่นอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้เฮาอยู่ในทงในป่าแบบนี้เรื่องกินอ่ามูลขี้งัวนี่แล้วก็เรื่องแมลงวันเรื่องแมลงนี่เฮาเฮาเฮ็ดจังไดเนาะบัด
วิธีการดับกลิ่นนี่บ่ครับก็คือ ก็ก็สิเป็นตัวนี้แหละครับที่ผมใช้ใช้ประจำเลยครับในคอกนี่ก็คือเป็นจุลินทรีย์ Micro-Blaze ครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับไม่ค่อยเป็นบัดนี้แต่แต่เริ่มเริ่มที่เฮา อ่าก่อนสิมาใช้นี่เฮาเฮ็ดจั่งใดครับในการอันนี้
ก็ก็บ่ได้ใช้หยังครับมันก็มันก็มีกลิ่นเนาะครับก็เห็นนั่นบ่าวรุตเพิ่นลงคลิปหลายๆคลิปแล้วครับก็จุลินทรีย์ตัวนี้ล่ะ
ครับ
Micro-Blaze นี่ ผมก็เลยเอามาลองใช้เบิ่ง
อ๋อ
มันก็ดีคือเพิ่นว่าอีหลีครับ
ครับตอบโจทย์แต่เทื่อแรกเลย
แม่นครับก็มาใช้ ใช้ใหม่ใหม่ก็ยังบ่ทันเห็นผลปานใดดอกครับมันมันก็เริ่ม
ครับ
หลายๆมื้อไปมันก็เริ่มบ่มีกลิ่น
อ๋อ
ครับตัวนี้ฉีดพ่นไปนำขี้นำหยังมันก็บ่มีกลิ่น
ครับรถบ่มีกลิ่น
เฮ็ดเฮ็ดให้ดับกลิ่นได้ครับผม
เฮ็ดอ๋อนี่นะครับบัดนี้น้องเทคือมั่นใจว่าต้องเป็นจุลินทรีย์ดับกลิ่น Micro-Blaze เนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นจุลินทรีย์บ่เพิ่นบ่แม่นสารเคมีหยังซี้บ่น้องเท
แม่นครับตัวนี้ก็คือเพิ่นบ่แม่นสารเคมีครับก็ก็เห็นบ่าวรุตเพิ่นว่ามันบ่แม่นสารเคมีมันมันเป็นจุลินทรีย์
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็เลยกล้าเอามาใช้ครับ
ก็เอามาใส่เนาะ
ครับผม
นะครับเพราะว่า
ก็
ครับเท่าที่
แม่น ครับก็คือในคอกนี่มันก็มีงัวท้องงัวหยังนำนะคันคันมันเป็นสารเคมีก็ย้านครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่ามันเป็นจุลินทรีย์แท้
อ๋อ ก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นว่าก็เลยเอามาลองเบิ่ง
ครับ อ๋อ
ครับก็บ่มีผลต่องัวท้องครับตัวนี้ใช้ได้ดี
ครับ ว่าท้องว่าหยังเนาะ
ครับงัวท้องงัวน้อยนี่ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยนะครับเพิ่นเพิ่นก็เลยมั่นใจใน
ครับผม
Micro-Blaze นะครับพ่อแม่พี่น้องครับได้ยินข่าวว่านอกจากนี้ครับน้องเทยังเอาไปฉีดกับคอกกบคอกหยังเนี่ยมั้ย
ครับมีบ่อกบครับก็เอาไปฉีดคือกันครับ
ครับเป็นจังไดเนาะฉีดในบ่อกบเนาะ
มันก็กบมันหลายเนาะครับบัดนี้น้ำน้ำมันก็เหม็นเน่านะก็เอาตัวนี้ไปฉีดก็ช่วยดับกลิ่นได้คือกันครับ
ครับ อ๋อซอยดับกลิ่นแล้วก็ยืด
แม่นครับ
ยืดอายุบ่ให้น้ำเน่าเสียไว้จังซี่บ่
แม่นครับน้ำก็บ่เน่าเสียไวครับ
อ๋ออันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นก็ได้ใช้จุลินทรีย์ดับกลิ่น Micro-Blaze นะครับมาซอยในเรื่องกำจัดกลิ่นนะครับกำจัดกลิ่นกำจัดแมลงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คอกถึงแม้เฮาสิบ่ได้เก็บขี้ตลอดเนาะแต่ว่าเรื่องกลิ่นเรื่องหยังนะครับก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าบ่มีเลยนะครับแล้วก็
ครับผม ครับบ่มีกลิ่นเลยครับตอนนี้
บ่มีกลิ่นแมลงรบกวนก็บ่มีเนาะ
แมลงรบกวนก็บ่มีครับ
บ่มีนะครับเฮ็ดให้งัวเพิ่นนี่นอนหลับสำบายนะครับอันนี้คืออ่าจุลินทรีย์ดับกลิ่นนะครับที่น้องเทเพิ่นเลือกใช้
การใช้นะครับผมก็สิผสมสองฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับต่อเป้หนึ่งนี่แหละครับ
ครับ อ๋อวิธีใส่ง่ายดาย
ครับผมก็ใช้บ่ยากครับผสม
นี่นะครับน้องเทเพิ่นกำลังผสมนะครับวิธีการผสมกันง่ายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสองฝานะครับสองฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือหนึ่งเป้นะครับชนิดเข้มข้นเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้เราได้พักได้หยังไว้ก่อนบ่
กับพักประมาณยี่สิบนาทีก่อนออกมาฉีดครับเพราะว่าตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ครับให้
อ๋อ อ๋อให้มันขยายตัวแตกตัว
แม่นให้มันขยายตัวมันแตกตัวก่อนครับจะค่อยเอามาฉีดมันสิได้ผลดีครับ
อ๋อ อืม
หรือว่าผสมแล้วฉีดเลยก็ได้ครับแต่ว่าก็ก็สิบ่ดีปานใด
ก็บ่ดีเนาะ
นะแม่นครับแต่ว่า
แนะแนะนำให้
แนะนำให้พักไว้ก่อน
ให้พักไว้ก่อนนะครับ
ครับผมจุลินทรีย์มันสิได้แตกตัวดี
ครับอันนี้นะครับเพิ่นแนะนำไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคืออยากให้ได้ผลนะครับคือพักไว้ก่อนนะครับอ่าครับน้องเทครับตั้งแต่ใส่มาน้องเทประทับใจอหย่างใน Micro-Blaze ครับ
ตั้งแต่ใช้มาบ่ครับก็คือ
ครับ
คือตัวนี้มันสิไปช่วยดับกลิ่นครับกลิ่นก็แทบแทบสิบ่มีกลิ่นเลยล่ะครับก็คือแล้วก็พวกแมงวันพวกไข่หนอนไข่แมงวันพวกแมงมี่แมงที่มันมาตอมงัวหมู่นี้มันก็หายไปมันก็บ่ค่อยมี
ครับ ครับ ครับ
ครับจากที่แรกที่บ่ได้ใช้ก็คือมันหลายครับมันหลายอีหลีครับแมงวันนี่ตอมเต็มงัวบ่ได้หลับได้นอน
อ๋อ ครับ
ครับก็เห็นบ่าวรุดเพิ่นแนะนำมาก็เลยเอามาลองเบิ่งก็ดีของเพิ่นอีหลีครับ
อืม ครับก็
ก็ดีอีหลี
รู้สึกประทับใจเนาะ
ครับผมประทับใจครับแล้วก็ตัวนี้เพิ่นว่ามันย่อยสลายได้นำว่าซั่นว่าย่อย
ครับ
ย่อยสลายก็คือพวกหญ้าพวกเฟืองที่เราหอบใส่คอกนี่นะ
ครับ
ครับมันก็ช่วยย่อยสลายเฮ็ดให้ขี้งัวเรานี่มีคุณภาพมากขึ้น
ครับ มีคุณภาพกว่าเก่าเนาะ
ครับไปใส่ข้าวใส่นาใส่ผักใส่หญ้าก็งามเพิ่นว่า
ก็งามขึ้นกว่าเก่า
ครับผมก็งามขึ้นกว่าเก่า
นะ นะครับ อันนี้คือบัดนี้คันให้น้องเทศแนะนำพ่อแม่พี่น้องใส่นำน้องเทศสิแนะนำจังได
ครับ ก็อยากให้ลองเอาไปใช้เบิ่งครับ
เอาลองทดลองเบิ่งเนาะ
ครับผมทดลองเบิ่งแม่นแท้หญ้าฝนนี่โอ้ยแมงวันหลาย
ครับ
กับกับยามบักม่วงยามบักม่วงสุกนี่แมงวันหลายอีหลีครับ
ครับให้ก็
ครับก็ก็ก็ให้เอาไปลองใช้เบิ่ง
ครับ
ครับผมเห็นผลอีหลีครับ
เห็นผลอีหลีนะครับ
ครับผม
อันนี้คือจากผู้ใส่จริงเนาะนะครับบัดนี้อ่ะเรื่องงัวเป็นจังไดเรื่องงัวเรื่องงัวเป็นจังไดอนาคตข้างหน้าปรับปรุงเฮ็ดจังไดต่อไปสิแบ่งพี่แบ่งน้องไปบ่
ก็อนาคตก็สิแบ่งอยู่ล่ะครับแต่ว่าอั่นตอนนี้ก็ยังอยู่
ยัง
ยังยังบ่ทันแบ่งอยู่ครับ <laughs> ครับ
อืมยังบ่ทันแบ่งเนาะ ขอพัฒนาไปก่อน
ให้พัฒนาไปเรื่อยๆก่อนครับ
ให้พัฒนาไปก่อน
ให้มันเต็มคอกพู้นล่ะจั่งค่อยสิแบ่ง
ครับอีกอีกจักปีอีกจักปี
คันสิเฮ็ด
บางคนสิเฝ้ารออยู่ได้โอ้ยน้องเทยามได้สิแบ่งงัวให้แน่ว่าซั่น
ปีหน้าก็โอ้ยปีหน้าก็สิบ่สิบโตแล้วบ่ในนี้ก็สิพอแบ่งแล้วนะสิบโตสิบกว่าโต
ครับ ปิ้น ครับก็สิแบ่งออกไปเรื่อยๆแหล้วเนาะ
ครับผมก็สิแบ่งออกไปเรื่อยๆ
แบ่งออกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการเลี้ยงงัวของน้องเทนะครับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมของงัวน้องเทนะครับแล้วก็มาเบิ่งเคล็ดลับนะครับ การลดกลิ่นลดแมลงของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ตอบโจทย์กับจุลินทรีย์ดับกลิ่น Micro-Blaze นะครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้นะครับ ผมบาลูซี่เกียรตินะครับก็ขอขอบคุณน้องเทนะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องเข้ามาเยี่ยมแล้วก็เข้ามาเบิ่งเคล็ดลับวิธีการกำจัดกลิ่นกับอ่าแล้วก็ลดแมลงของเพิ่นถึงภายถึงคอกนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ Micro-Blaze ช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร